ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าตามเทรนด์ของแฟชั่นนะคะก็คือว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าที่แปลกแปลกไม่เหมือนกับคนอื่นเขาก็คือว่า เราจะแบบว่าเป็นตามชื่อแบรนด์นะคะเป็น Surreal Object ก็คือว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ต่างจากคนอื่นเขาแบบ Surreal เหมือนกับว่ายังไม่สามารถใส่ได้จริงแต่ว่าสามารถใส่ได้จริงได้ ค่ะโดยแบบจะนำวัสดุแปลกๆหรือว่าอาจจะเป็นพวกการเทคนิคการตัดเย็บที่แปลกใหม่กว่าคนอื่นเขาอะค่ะที่แบบว่าเหมือนไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อน สินค้าก็อย่างเช่นชิ้นเนี้ยค่ะก็เป็น หัวของแมลงทับ ก็จะสังเกตได้ว่าเนี่ย แมลงทับเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นสัตว์ที่แบบว่าไม่ค่อยเป็นสัตว์ที่จะมีตามเฉพาะฤดูแล้วก็ไม่ค่อยเห็นอยู่บนเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับเท่าไหร่เราก็ทีนี้เราก็เลยนำตัวแมลงทับอะค่ะก็คือว่ามันจะเป็นคอลเลกชันหนึ่งของเราชื่อว่า Surreal Object เหมือนกันก็คือเป็นคอลเลกชันแรกที่ launch ออกไปที่ต่างประเทศแล้วก็ เราจะใช้ปีกของแมลงทับอะค่ะมาประดับบนเสื้อเวลาเราเดินอยู่บนรันเวย์อย่างเงี้ยหรือเดินเดินไปแบบเดินแฟชั่นโชว์ตัวปีกของแมลงทับอะค่ะมันก็ จะแบบสะบัดได้แบบมีเสียงกิ้งกิ้งเหมือนคล้ายๆกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ที่โดยแบบ เราจะใช้ปีกของแมลงทับมาทำเสื้อใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ใช้หัวของมันที่เหลือจากการนำมาทำเสื้อผ้าเนี่ยเอามาใช้ทำเป็นพวกเครื่องประดับอย่างเช่นชิ้นเนี้ยค่ะเป็นเอามาต่อกันเป็นข้อมือ เป็นข้อมือเป็น accessory ที่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ target ของเราก็จะเป็น ชาวต่างชาติอะค่ะแล้วก็ คนที่ชอบ แบบการแต่งตัวที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเขาอย่างเงี้ยไปขายที่เมืองนอกก็ขายดีเหมือนกันแต่ว่าแบบเหมือนกับว่าชาวต่างชาติเขาก็ไม่เคยเห็นแมลงชนิดนี้ค่ะแล้วก็แบบ แปลกใจที่แบบว่าเออเป็นแมลงเอามาทำเป็นข้อมือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสื้อผ้าของเราจะเป็นการปักมือปักบนผ้าอีกทีนึงค่ะปักเหมือนกับว่า อย่างมีชุดหนึ่งเนี่ยเราปักเป็นลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะแล้วเราก็ ใช้เทคนิคการย้อมอะค่ะโดยย้อมทีละส่วนทีละส่วนซึ่งสีของเสื้อผ้าเนี่ยที่ย้อมออกมาก็จะแตกต่างจากคนอื่นเขาโดยสีมันจะไล่เป็นแบบ gradient เป็นแบบไล่จากอ่อนมาเข้มจากม่วงไปเป็นสีน้ำเงินซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่มีคนทำแบบนี้ค่ะ ก็ คนในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย โดยตัวเองคิดว่าคนในสมัยนี้ฮะจะมีการแต่งตัวที่ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ แบบมีการแต่งตัวที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเขาอะค่ะก็เลยแบบว่า เราก็เลยอยากจะทำแนวชุดออกมาให้ สนองความต้องการให้แบบใส่ขึ้นมาแล้วไม่เหมือนคนอื่นเขามีความเป็นตัวเองมีความโดดเด่นอยู่ในตัวเอง ก็ไอเดียเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือ ในมุมของนักออกแบบเนี่ยเราคิดว่าการออกแบบเนี่ยก็น่าจะมีแนวคิดที่แบบว่าแปลกใหม่จากคนอื่นเขาถ้าเกิดว่าเราออกแบบแล้วไปเหมือนกับคนอื่นที่ออกแบบมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความแปลกใหม่แล้วก็ ไม่ หนูคิดว่าไม่น่าจะชื่อว่าเป็นนักออกแบบได้